ปั๊มน้ำมอเตอร์ Universal กับแผงโซลาร์เซลล์ 330 วัตต์ 1 แผง ใช้งานแผงเดียว ก็ทำงานได้เหมือนกัน แล้วก็ไหลต่อเนื่อง หลังจากที่ไร่ดวงดาวได้ถ่ายทอดวิดีโอปั๊มน้ำระบบโซลาร์เซลล์ขับเคลื่อนโดยเจ้าตัวมอเตอร์มหัศจรรย์ ก็มีพี่น้องหลายท่านสอบถามเข้ามาเป็นอย่างมาก ว่าใช้ 1 แผงได้ไหม ใช้ 2 แผงได้ไหม วันนี้ผมเมธีไร่ดวงดาวจะพามารับชมครับ ปั๊มน้ำของเราก็จะมีปั๊มชักขนาด 1 นิ้ว แล้วก็เจ้าตัวมอเตอร์มหัศจรรย์นี่ใช้งานได้ดีและทนมากครับ ใช้งานมา 3 ปีแล้ว แล้วก็จะมีเบรกเกอร์นะครับ แล้วก็มีแผงโซลาร์เซลล์ โดยวันนี้ผมจะพาพี่น้องทุกท่านมารับชมการปั๊มน้ำจากชุดปั๊มน้ำมอเตอร์ Universal กับแผงโซลาร์เซลล์ 330 วัตต์ 1 แผง ว่าจะใช้งานได้หรือเปล่าครับ ไปดูกันเลยครับ วันนี้เราต้องการน้ำไหลที่สม่ำเสมอ และผมจะใช้แผงโซลาร์เซลล์แค่แผงเดียวครับ มาดูขนาดของแผงที่เราใช้นะครับ จะเป็นขนาด 330 วัตต์ จะเป็นมือหนึ่งหรือว่ามือสองก็ได้ครับ ถ้ามือหนึ่งราคาน่าจะอยู่ประมาณ 3,000 ขึ้นไปนะครับ ถ้ามือสองก็จะอยู่ที่ประมาณ 1,200 1,300 นะครับ โดยเราจะเลือกใช้จะเป็นแผงโซลาร์เซลล์มือหนึ่งหรือว่ามือสองก็ได้นะครับ โดยผมจะทำการต่อแค่แผงเดียวนะครับ นี่ครับ แผงนี้นะครับ แผงนี้เราจะต่อไประบบโซลาร์เซลล์นะครับ เป็นสายสีขาวใหม่ๆเนี่ยครับ แล้วก็ตัวนี้ที่มันอยู่ข้างๆกัน ผมใช้ระบบไฟฟ้านะครับ ไม่ใช่ไฟฟ้านะครับ ไฟโซลาร์เซลล์ 200 เราจะพาไปดูการต่อแผงเดียวใช้งานได้หรือเปล่านะครับ นี่นะครับ แผงเดียวนะครับ จุ่มที่ตรงนี้นะครับขั้วบวกขั้วลบมาเช่นนี้นะครับ เราจะตามไปดูตามสายเลยนะครับ สายหนึ่งจะเป็นสายที่ผมใช้ไฟ สายหนึ่งจะเป็นที่ใช้ต่อตรงเข้ากับมอเตอร์นะครับ ไปดูกันแบบไม่ตัดต่อเลยครับผม ผมก็จะเดินสายมาแบบบ้านๆนะครับ ผมติดตั้งใช้งานชั่วคราวนะครับ ช่วงฤดูฝนก็ไม่ได้ใช้ ช่วงฤดูแล้งก็ใช้แบบง่ายๆ จะได้ประหยัดต้นทุนนะครับหนึ่งสายนะครับ จะถูกแยกออกไป อยู่ที่เอาไปใช้ไฟนะครับ เอาไปใช้ไฟหนึ่งสายจะมาที่มอเตอร์นะครับ โดยเราสามารถต่อตรงได้เลยนะครับ จากแผงโซลาร์เซลล์ไม่ต้องมีตู้ control ไม่ต้องมีความรู้ระบบอะไรมากมายนะครับ ก็ตัวหนึ่งจะไปใช้ไฟนะครับ ใช้ไฟตรงนั้นนะครับ ตัวหนึ่งก็จะเข้ามาที่ตัวเบรกเกอร์นะครับ เราทำเบรกเกอร์เป็นสวิตช์ปิดเปิดนะครับ หลายท่านก็จะสงสัยว่ามันใกล้น้ำจังเลยเนี่ย คือผมทำชั่วคราวไว้ให้รับชมเฉยๆนะครับ ท่านก็ไปติดตั้งที่ปลอดภัยนะครับ ต่อเข้าเบรกเกอร์นะครับ แล้วก็ออกมานี่ครับผม ออกมาตามสายไฟ สายไฟก็จะวิ่งวนมา แล้วก็มาเข้ากับมอเตอร์มหัศจรรย์นะครับ หรือว่ามอเตอร์ Universal ตัวนี้จะเป็นมอเตอร์พวกเครื่องซักผ้าฝาหน้านะครับ Samsung LG Electrolux นะครับ เขาจะต่อขั้วบวกขั้วลบ หรือว่าสาย2สายออกมาจากมอเตอร์ให้เราอยู่แล้วนะครับเราก็เดินมาจากแผงต่อเข้าได้เลยครับ จะต่อเข้าสายไหนก็ได้ไม่มีบวกลบ ที่สำคัญมอเตอร์ตัวนี้ใช้งานได้ตั้งแต่ 12 โวลต์ถึง 220 โวลต์นะครับ เราจะสามารถใช้ไฟบ้านก็ได้ หรือว่าแบตเตอรี่โซลาร์เซลล์ได้หมดครับ ยิ่งกระแสไฟส่งเข้ามาแรง มอเตอร์ยิ่งจะทำงานเร็วนะครับผม ก็คือผมมีตัวปั๊มชักอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีแผงอยู่แล้ว ผมก็ซื้อแค่มอเตอร์มาราคา 1,200 นะครับผม ถ้าใครสนใจก็ทัก inbox มาได้เลยนะครับ แล้วก็ผมใช้บ่อบาดาลนะครับ บ่อบาดาลนะครับ ก็คือต่อมาท่อ 1 นิ้วนะครับ เป็นปั๊มชัก 1 นิ้ว แต่ว่าต่อท่อดูด 6 หุน แล้วก็ท่อออก 6 หุนนะครับ เพื่อจะให้การดูดดีเยี่ยมนะครับ ทีนี้ผมก็จะเปิดสวิตช์หรือว่าเบรกเกอร์ให้เครื่องทำงานนะครับผม นี่ เครื่องทำงานเนี่ยครับ แผงเดียวนะครับเนี่ย ใช้งานแผงเดียว ก็ทำงานได้เหมือนกัน แล้วก็ไหลต่อเนื่อง แต่ว่าก็อยู่ที่แสงแดดวันนี้อากาศหนาวหนาวอากาศครึ้มๆนิดนึงนะครับ แดดไม่แรงไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับ บางครั้งก็อยู่ที่ปั๊มชักของเรามีความหนืดความฝืดหรือเปล่านะครับ แต่ว่านี้แผงเดียวใช้ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูน้ำครับ ไปดูน้ำกัน เนี่ยครับ ผมต่อสายยางมานะครับ ต่อสายยางมาแล้วก็ไปรดน้ำ มารดน้ำต้นไม้นะครับ นี่ไงครับผม นี่ ถ้าเราใช้2แผงเราจะใช้สปริงเกอร์ ระยะ 10 เมตรนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลาง 10 เมตร ได้2หัวครับ แต่ว่าถ้าเราอยากให้ไหลเนี่ยทั้งวันนะครับ เราทำอย่างนี้ง่ายมากครับ เห็นไหมครับ ก็ไหลเต็มเหมือนประปาบ้านเรานะครับผม ถ้าใครมีแผงอยู่แล้ว ก็ไม่ต้องลงทุนอะไรมากครับ มีบ่อบาดาลหรือว่าบ่อน้ำอยู่แล้ว ไม่ต้องลงทุนมาก ของผมมีบ่อบาดาลอยู่แล้วนะครับ มีบ่อบาดาลอยู่แล้ว แล้วก็มีแผงโซลาร์เซลล์อยู่แล้ว ปั๊มชักก็มีอยู่แล้ว ปั๊มชักซื้อมาตัวละ 700-800ครับ มือสอง ตามร้านของเก่า ก็มาซื้อแค่ตัวมอเตอร์มหัศจรรย์ 1,200 บาท 1,250 บาท ก็ ใช้งานได้เลย บางท่านก็เอาไปทำพ่วงกับเจ้าหัวปั๊มลมทำออกซิเจนบ่อปลานะครับ บ่อกุ้ง เวลาใช้กลางวันเขาสั่งไป 4-5 ตัว เพื่อจะทดแทนกับตัวเจ้าตัวไฟฟ้านะครับ ก็ซื้อครั้งเดียวไม่ต้องหลายครั้ง แล้วก็บางท่านก็เอาไปทำพัดลมอุตสาหกรรม ก็คือตามคอกวัวคอกไก่นะครับ ตามคอกวัวคอกไก่มันก็ เขาจะเอาใบพัดลมใส่ครับ เดี๋ยวผมจะลองปิด ลองปิดเบรกเกอร์แล้วทีนี้ให้หมุนเฉพาะตัวมอเตอร์ ผมจะเอาการดูดน้ำออกนะครับ ผมจะไม่ให้ดูดน้ำแล้ว จะรู้ว่ามันแรงขนาดไหน ขนาดแผงเดียวนะครับเนี่ย ไปเลย เนี่ยครับ ความแรงเขา ก็คือทำพวกพัดลม ก็คือทำพวกพัดลมมีเศษดินเข้าไปครับ ทำพวกพัดลมพวกนี้ได้สบายเลยครับเนี่ย นี่ ขนาดใช้งานแผงเดียวยังแรงขนาดนี้นะครับ เยี่ยมมากเยี่ยมมาก ทำได้ง่ายๆ วันนี้ผมเมธีไร่ดวงดาวก็จะพาทุกท่านมารับชมเพียงเท่านี้ครับ สำหรับท่านใดที่สนใจเจ้าตัวมอเตอร์มหัศจรรย์ก็สามารถทักข้อความของไร่ดวงดาวได้เลย หรือว่าแอดไลน์มาที่เมธี333ครับ MATEE 333 เพื่อขอข้อมูลและขอ ทำการสอบถามได้นะครับผม ทำได้ง่ายๆ และทำได้เองครับผม หากคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจให้ไร่ดวงดาวด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับผมขอบคุณครับ